สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery นะคะ วันนี้ค่ำคืนวันหยุดพิเศษค่ะ วันชดเชย วันปิยมหาราช จันทร์ที่ 24 ตุลาคม 2565 นะคะ แต่ว่ารายการของเรายังคงมีประเด็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศมาฝากกันค่ะ ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณอาทิตย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
วันนี้ก็เลยเก็บเกี่ยวเอาสถานการณ์ที่มีผลต่อทิศทางเศรษฐกิจนะคะทั้งในระดับโลกแล้วก็ของประเทศไทยมาฝากกันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงรอยต่อจากเดือนตุลาคมไปสู่ต้นเดือนพฤศจิกายนซึ่งก็จะมีทั้งเรื่องของการเมืองระดับประเทศนะคะหรือแม้กระทั่งการที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศด้วยเดี๋ยวเรามาพูดคุยในเรื่องเหล่านี้กันค่ะ
ต้องบอกว่าหลักๆเลยที่เราติดตามกันก็น่าจะเป็นทั้งในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะคะ ตัวเลขของอัตราดอกเบี้ยรวมไปถึงทิศทางราคาพลังงานโดยเฉพาะน้ำมันกันด้วยค่ะ
มาเริ่มต้นกันที่ทิศทางอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐกันบ้างนะคะซึ่งประเด็นนี้เนี่ยก็มีผลทั้งในด้านเศรษฐกิจแล้วก็ในด้านการเมืองนะคะของสหรัฐอเมริกาที่พูดได้แบบนี้นะคะเพราะว่าในช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อในการที่จะมีการเลือกตั้งกลางเทอมนะคะของสหรัฐในวันที่
ค่ะ
8 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้แหละค่ะซึ่งก็มีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปเกี่ยวกับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้นและการดำเนินนโยบายดอกเบี้ยที่แข็งกร้าวของเฟดนะคะโดยล่าสุดค่ะทางด้านของการประเมินในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจากธนาคารกลางสหรัฐยืนยันเดินหน้าในการใช้นโยบายการเงินอย่างแข็งกร้าวเพื่อกดอัตราเงินเฟ้อลงสู่เป้าหมายที่ระดับ 2% จึงมีการคาดหมายว่าการขึ้นดอกเบี้ยที่เหลืออยู่ 2 ครั้งในปีนี้น่าจะมีโอกาสขึ้น 0.75% ในต้นเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้และขึ้นอีก 0.5% ในช่วงเดือนธันวาคมค่ะซึ่งกรณีที่ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเดินหน้าแข็งค่าอย่างต่อเนื่องนี้นะคะมีการเปิดเผยมุมมองจากทางด้านของท่านประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาจากสำนักข่าวเกียวโดรายงานว่าเขาเองไม่กังวลใจค่ะสิ่งที่เขากังวลมากกว่าการแข็งค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นไปกังวลใจเกี่ยวกับนโยบายการบริหารการเติบโตของเศรษฐกิจและนโยบายการเงินของประเทศอื่นๆซึ่งอาจจะไม่ดีมากนักนะคะและประเทศเศรษฐกิจเหล่านั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับสหรัฐอเมริกาเลยค่ะนี่ก็เป็นการพูดออกมานะคะจากทางด้านของประธานาธิบดีโจไบเดนซึ่งพอส่งสัญญาณในลักษณะแบบนี้นะคะคุณผู้ชมจะได้สังเกตเห็นแล้วค่ะว่าช่วงที่ผ่านมาสกุลเงินต่างๆนั้นอ่อนค่าลงค่อนข้างแรงเช่นเดียวกันกับสกุลเงินเยนของญี่ปุ่นด้วยนะคะแต่ว่าทางด้านญี่ปุ่นเองก็ยังคงยืนยันเดินหน้าในการใช้นโยบายผ่อนคลายทางการเงินส่วนประเด็นดังกล่าวนี้ถ้าหากว่าเราลองไปดูมุมมองของสมาชิกนะคะของพรรคเดโมแครตบ้างอย่างนายเบอร์นีแซนเดอร์วุฒิสมาชิกสหรัฐสังกัดพรรคเดโมแครตนะคะพรรคเดียวกันกับคุณโจไบเดนเลยนะคะระบุบอกว่าตอนนี้ การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐนั้นไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาเงินเฟ้อแถมยังเป็นการซ้ำเติมชาวอเมริกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มทำงานที่ต้องลำบากมากยิ่งขึ้นขณะที่ผู้บริหารเองก็ยังคงมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีนะคะจับตากันสำหรับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในช่วงกลางเทอมนี้ค่ะ 8 พฤศจิกายนซึ่งตอนนี้ก็มีการคาดหมายกันว่าคุณโจไบเดนเองนะคะอาจจะไม่ได้รับการเสนอชื่อในการที่จะเข้าเป็นแคนดิเดตประธานาธิบดีสหรัฐในปี 2024 แล้วนะคะ
ค่ะต้องบอกว่ามีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยกันไปแล้วนะคะในช่วงที่ผ่านมาสำหรับเฟดแต่ว่าตัวเลขเงินเฟ้อทั้งเดือนกันยายนหรือว่าแม้แต่สิงหาคมก็ยังทะลุ 8% ด้วยนะคะดังนั้นเองติดตามกันว่าในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมันจะไปช่วยกดเงินเฟ้อได้มากน้อยแค่ไหนและจะเริ่มกดได้ช่วงเดือนไหนด้วยนะคะอีกหนึ่งประเด็นที่ติดตามการสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนมักจะมีสถานการณ์ให้เราฮึ่มๆกันอยู่ตลอดยังไม่จบนะคะตั้งแต่กุมภาพันธ์ช่วงต้นปีเลยจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะแต่ว่าล่าสุดทางด้านของรัสเซียก็ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าในเรื่องของสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนอาจจะไม่ได้มีอะไรรุนแรงมากไปกว่านี้แล้วค่ะเพราะว่าล่าสุดเองทางด้านของคุณปูตินก็บอกด้วยนะคะว่าในการบรรลุเป้าหมายเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีการโจมตียูเครนครั้งใหม่ค่ะ หลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียนะคะได้ลงนามสนธิสัญญาผนวก4ดินแดนนะคะของแคว้นยูเครนซึ่งก็ได้แก่ซาปอริเซีย เคอร์ซอน โดเนส แล้วก็ลูฮานซึ่งมีประชามตินะคะเห็นชอบการผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียในช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะล่าสุดมีการเปิดเผยนะคะว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำการโจมตีครั้งใหญ่ครั้งใหม่ในยูเครนพร้อมทั้งระบุด้วยนะคะว่ารัสเซียนั้นไม่ได้จ้องที่จะทำลายยูเครนยืนยันบรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ส่วนใหญ่แล้วค่ะและอาจจะเป็นหนึ่งสัญญาณนะคะที่จะผ่อนคลายความตึงเครียดด้านภูมิรัฐศาสตร์ได้
อิหร่านพยายามที่จะเข้ามาสู่ข้อตกลงการเจรจาเรื่องของนิวเคลียร์นะคะกับบรรดาชาติสหรัฐทั้งยุโรปด้วยนะคะแต่ว่าประเด็นดังกล่าวนั้นดูเหมือนว่าจะไม่ได้รับการเอื้ออำนวยสักเท่าไหร่ก็เลยอาจกลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นละค่ะที่ขับเคลื่อนทำให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกนั้นยังไม่ได้มีทิศทางของการปรับขึ้นหรือว่าปรับลงอย่างแน่ชัดสักเท่าไหร่นะคะในช่วงเวลาที่ตลาดยังคงมีความผันผวนค่ะไปตรวจสอบดูนะคะว่าชาติผู้ผลิตน้ำมันผู้ส่งออกน้ำมันนั้นเขามองอย่างไรกันบ้างโดยทางด้านของซาอุดีอาระเบียค่ะก็มีการระบุนะคะถึงแนวโน้มการรักษาเสถียรภาพราคาน้ำมันพร้อมกับยืนยันว่าอย่างไรก็แล้วแต่จะยืนยันเดินหน้าในการปรับลดกำลังการผลิตตามที่
ค่ะ
OPEC Plus ได้มีการนำเสนอกันไปนะคะสมเด็จพระราชาธิบดีซัลมานแห่งราชวงศ์ซาอุดีอาระเบียทรงมีพระราชดำรัสว่าซาอุดีอาระเบียกำลังทุ่มเทอย่างหนักเพื่อส่งเสริมเสถียรภาพและสมดุลในตลาดน้ำมันซึ่งรวมถึงการทำข้อตกลงและรักษาข้อตกลงของกลุ่มพันธมิตร OPEC Plus นะคะที่มีมติลดกำลังการผลิต 2 ล้านบาร์เรลต่อวันในเดือนพฤศจิกายนเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาโดยการปรับลดกำลังการผลิตนั้นเป็นไปเพื่อ การดูแลเสถียรภาพด้านราคาน้ำมันถือเป็นการปรับลดกำลังการผลิตครั้งใหญ่ที่สุดของ OPEC Plus นับตั้งแต่ปี 2563 และเป็นการปรับลดกำลังการผลิตติดต่อกันเป็นเดือนที่ 2 นอกจากนี้สมเด็จพระราชาธิบดีซาลมานยังคงเรียกร้องให้อิหร่านทำตามพันธสัญญาด้านนิวเคลียร์และร่วมมือกับหน่วยงานนิวเคลียร์ขององค์การสหประชาชาติด้วยค่ะ
พอพูดถึงซาอุดิอาระเบียนะคะแน่นอนก็มีในเรื่องของการค้าการขายรวมไปถึงการลงทุนกับประเทศไทยด้วยนะคะก่อนหน้านี้มีการห้ามสัตว์ปีกกันโดยเฉพาะในเรื่องของไก่นะคะแต่ว่าตอนนี้เขามีการคลายข้อกำหนดตรงนี้แล้วด้วยค่ะมีการเปิดเผยการจากทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะบอกว่าตอนนี้ซาอุดิอาระเบียเตรียมที่จะให้ประเทศไทยนั้นนำเข้าไก่ในซาอุดิอาระเบียแล้วด้วยนะคะจากก่อนหน้านี้อาจจะมีข้อบังคับที่นักลงทุนไทยหรือว่าแม้แต่ผู้ส่งออกจะต้องปฏิบัติตามกันด้วยค่ะ โดยทางด้านของคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยนะคะว่าตอนนี้องค์การอาหารและยาซาอุดิอาระเบียหรือว่า SFDA ได้มีการแก้ไขข้อมูลบนเว็บไซต์ค่ะอนุญาตให้โรงงานไก่ไทย 11 โรงงานสามารถส่งออกไก่สดไก่แปรรูปและไก่ปรุงสุกนะคะเข้าประเทศซาอุดิอาระเบียได้อย่างครบถ้วนทุกด่านทั่วประเทศซึ่งถือว่าเป็นความสำเร็จนะคะเกิดขึ้นหลังจากที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เดินทางไปยังซาอุดิอาระเบียเมื่อช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะโดยจะมีผลบังคับใช้กันนะคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปซึ่งจะทำให้ประเทศไทยสามารถส่งออกไก่ทุกชิ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นทั้งไก่ทั้งตัวไก่แปรรูปไก่ปรุงสุกไปยังซาอุดิอาระเบียได้เพิ่มขึ้นและจะส่งผลให้มูลค่าการส่งออกไทยไปยังซาอุดิอาระเบียเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งข่าวดีกับผู้ประกอบการไทยด้วยนะคะ เพราะว่าณปัจจุบันเรื่องของการเกษตรของไทยเนี่ยนะคะก็เป็น
ค่ะ
แหล่งหนึ่งที่ถือได้ว่าช่วยในเรื่องของวิกฤตอาหารโลกด้วยแหละค่ะ ไปติดตามกันบ้างนะคะ อันนี้ทิ้งท้ายเบรกนี้ด้วยข่าวดีของประเทศไทยแล้วกันนะคะ ประเทศไทยค่ะสามารถที่จะคว้าตำแหน่งนะคะ อันดับที่ 28 ของโลกในประเทศที่ดีที่สุดค่ะ เราไปตรวจสอบดูซิว่าเขาวัดจากอะไรกันบ้างนะคะ เบื้องต้นเลยค่ะ เป็นการจัดอันดับนะคะ ประเทศที่ดีที่สุดในโลกประจำปี 2022 ของเว็บไซต์ usnews.com นะคะ เป็นการจัดอันดับจากตัวชี้วัดหลากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการปรับตัวของประเทศ สภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อผู้ประกอบการธุรกิจ คุณภาพชีวิต เอกลักษณ์ สิทธิทางสังคม เรื่องของวัฒนธรรม การเปิดกว้างต่อธุรกิจ สถานะของประเทศในเวทีโลก เรื่องของการท่องเที่ยว และก็มรดกทางวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งในปีนี้ค่ะ ไทยได้รับการจัดอันดับเป็นอันดับที่ 5 ของเอเชีย และอันดับที่ 2 ของอาเซียน และเป็นอันดับที่ 28 ของโลกนะคะ จากผลสำรวจทั้งหมด 85 ประเทศทั่วโลก โดยประเทศที่ได้คะแนนสูงสุดดีที่สุดก็คือสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ อันดับ 2 นะคะ คือเยอรมนี 3 แคนาดา 4 สหรัฐอเมริกา และ 5 คือสวีเดนค่ะ สำหรับ 5 อันดับสูงสุดของทวีปเอเชียได้แก่ญี่ปุ่นค่ะ อันดับที่ 6 นะคะ จีนได้อันดับที่ 17 สิงคโปร์ได้อันดับที่ เกาหลีใต้ได้อันดับที่ 20 และประเทศไทยได้อันดับที่ 28 ค่ะ
ต้องบอกว่าเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านผู้นำของเรานะคะบอกว่ามีความภาคภูมิใจนะคะและแน่นอนว่าน่าจะช่วยสนับสนุนให้มีการท่องเที่ยวในประเทศไทยเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะก็เป็นข่าวดีของประเทศไทยนะคะทิ้งท้ายในเบรกแรกเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะลงทุนในหุ้นไทยบ้างจะมีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจสามารถลงทุนข้ามปีกันได้ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ต้องบอกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นช่วงที่ผ่านมาหุ้นบางตัวนั้นซบเซาเงียบหายกันไปเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้ทิศทางดูเหมือนว่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้นดังนั้นเองหุ้นที่พร้อมจะบินเป็นทางเลือกให้กับนักลงทุนยาวไปจนถึงปีหน้านะคะจะมีตัวไหนบ้างวันนี้เก็บไฮไลท์พิเศษมาฝากด้วยค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะนะคะงั้นมาจัดพอร์ตหุ้นกันบ้างดีกว่าค่ะมา top pick หุ้นนะคะที่พี่วี
อืม
บอกว่ามีโอกาสนะคะนี่แพนจั่วหัวไว้เลยหุ้น
พร้อมบินได้ใช่ไหมก็คือถ้าลงมาซื้อถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
บางตัวมันไม่ลงนะบางตัวมันยังขึ้นอยู่นะครับแต่ลองอาศัยจังหวะดูถ้าตัวไหนยังไม่ขึ้นก็อาจจะเป็นตัวที่เราเก็บเอาไว้ได้ พี่ขอแบ่งอย่างนี้นะครับพี่ขอแบ่งเป็น
ค่ะ
ก็ทำการบ้านมาเหมือนกันนะพี่ขอแบ่งเป็นว่าประเทศไทยเราจะมีฮับอะไรบ้าง ในอนาคตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันแรกก่อนแน่นอน เรื่องของ Tourist Hub Travel Hub เรามาแน่นอนนะครับในหุ้นของกลุ่มโรงแรม
ค่ะ
ซึ่งในกลุ่มโรงแรมเนี่ยเราจะมีที่ใหญ่ๆแล้วก็จะมี Minor International แน่นอนมี Centel มี AOT นะครับ Centel AOT ไม่ค่อยลงนะครับ Centel นี่ ไม่ลงไม่ว่าแม่งขึ้นไหม <laughs> ฮะ การบริหารพอร์ตที่ดีก็อย่างนี้แหละครับพอมันมีมิ้นทั้ง CENTEL ก็ดีอย่าง CENTEL ขึ้น new high มิ้นลงมา new low สุดท้ายเสมอตัวนะครับแต่จังหวะนี้ก็อาจจะเป็นจังหวะที่ดีนะครับเพราะว่าตอนนี้คนกังวลเรื่องยุโรปกันเยอะนะครับ Minor International ก็เลยลงนะแต่มันก็ยังหนักสู้กับตอนช่วงโควิดไม่ได้เลยนะโควิดหนักกว่าเรื่องของยุโรปที่เกิดขึ้นวันนี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นมิ้นก็มีโรงแรมที่ยุโรปเยอะก็เลยรับผลกระทบเขาก็เลยขายมิ้นมาซื้อ CENTEL แทนแต่พอเศรษฐกิจมันดีขึ้นเดี๋ยวมิ้นก็กลับมาเพราะฉะนั้น timing ในการลงก็คือหุ้นถูกอย่างเงี้ยแหละครับก็คืออาจจะเป็นจุดในการที่เรา จะซื้อนะฮะพร้อมจะบินอันนี้คือในเรื่องของ travel hub นะครับซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยคือพยายามจะเลือกหุ้นไทยที่ได้ผลดีจาก สิ่งที่เราจะเป็นศูนย์กลางได้และมี potential หรือโอกาสในการที่จะเป็นศูนย์กลางได้ดีในอนาคตสำหรับประเทศไทย ท่องเที่ยวนี่ไม่มีใครปฏิเสธข้อดีของประเทศไทยตรงนี้ครับคือเราเหมือนมีสยามเทวาธิราชคุ้มครองไงไม่รู้นะพอจีนไม่มาเนี่ยคนที่มาแทนเครื่องบินเนี่ยไม่ไปรับคนจีนก็ไปรับคนอินเดียแทน แล้วแพนรู้เปล่าว่า
ค่ะ
ปีหน้าคนอินเดียจะเยอะกว่าคนจีนแล้วนะครับประชากรนะครับ
อะฮะ
ใครจะไปคิดว่าปีหน้าจะมีการประกาศสถิติใหม่นะครับว่าประชากรที่มากที่สุดในโลกอยู่ที่ประเทศอินเดียครับไม่ใช่จีนแล้ว หลังจากที่เราเรียนประวัติศาสตร์มาเป็น10 ปีจีนมีประชากรมากที่สุดในโลก ปีหน้าเปลี่ยนเป็นอินเดียแล้วนะคะ
ค่ะ
ไม่ปีหน้าก็2ปีแหละจะเป็นอินเดียละแล้วก็โชคดีอินเดียเศรษฐกิจโต 5-6% น่ะเหมือนจีนสมัยก่อนจำได้ป่ะแพนแล้วก็กลายเป็นว่าประเทศไทยเนี่ยมีคนเคยบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่
จำได้
80% ของคนในโลกบินมาใช้เวลา5ชั่วโมงนั่นก็คือจีนและอินเดียไง บินมาที่ไทยได้เนี่ยภายใน5ชั่วโมงเราไม่มีจีนเราก็ได้อินเดียวันนี้คนอินเดียเดินเต็มเลย มากับทัวร์เต็มไม่หมดเลย
ค่ะ
แล้วถ้าจีนกลับมาล่ะโอ้โหงานนี้เงยคุยกันคนละภาษางงไปหมด
<laughs> เรา <chuckles> เมื่อก่อนเก่งเกาหลีญี่ปุ่นเดี๋ยวต่อไปต้องเก่งจีนด้วยแล้วก็ต่อไปเก่ง
อินเดียอีก อินเดียอีกโอ้โหนี่เข้ามาแบบผมเห็นในโรงแรมแล้วคนอินเดียเต็มเลยอะนะครับอ่ะอันนี้คือสิ่งหนึ่งซึ่งผมมองว่าประเทศไทยเรามันมีจุดเด่นอะไรบางอย่างแหละที่ทำให้เวลาเราขาดอะไรไปอันอื่นก็มาเติมเต็มนะครับเมื่อก่อนเราเคยมีรัสเซียยุโรปใช่ไหมครับรัสเซียยุโรปลดแบบไม่ได้ลดลงนะครับยังอยู่เดิมแต่ว่าจีนเข้ามาพอจีนลดลงก็เนี่ยโอ้โหมาอินเดียแล้วกลายเป็นว่าเราคุมทั่วโลกเลยนะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มหนึ่งซึ่งผมยังมั่นใจนะครับแล้วผมก็เชื่อว่ายุโรปเองที่มีปัญหาอยู่ทุกวันนี้เนี่ยแต่การท่องเที่ยวไม่ได้แย่อย่างนั้นนะครับเดี๋ยวดูตัวเลขออกมาเนี่ยเชื่อว่าการท่องเที่ยวในยุโรปไม่ได้แย่นะครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ฟุตบอลยังแข่งกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังมีการเดินทางกันอยู่อีกกลุ่มหนึ่งก็หนีเอาใกล้ๆกันกับ Travel Hub หน่อยก็จะเป็น Hospital นะครับก็คือ Medical Hub Medical Hub แน่นอนก็มี
ค่ะ
BH BDMS นะครับ ซึ่งก็ขึ้นไปแล้ว New High ทั้งคู่เลยดูถูกมันเป็นไงล่ะ
<chuckles> เป็นไงล่ะทิ้งเราไว้เลย
หุ้นเต่าเดินเป็นไงล่ะหุ้นเต่าบินเลยเห็นไหมใช่ไหม
<chuckles>
BH BDMS ไปดูถูกมันหนีซะเลยนะครับอ่ะอันนี้เป็น
ค่ะ อะฮะ
medical hub นะฝากไว้เผื่อลงมานะครับ
ค่ะ
อีกอันนึงเป็น electric vehicle hub นะครับซึ่ง แน่นอนมันมี AH นะครับแต่ AH มันขึ้นไปละ Apico High Tech อันนี้ได้รับผล บวกโดยตรงนะครับเพราะว่า 80-90% ของชิ้นส่วนยานยนต์ของเขาเนี่ยใช้ในรถ
ค่ะ
EV ด้วยนะครับเขาไม่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของรถ EV ที่จะเข้ามาชิ้นส่วนของเขายังใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็ตัวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องแบตเตอรี่ก็จะมี GPSC นะครับ ในรถ Electronic Vehicle แล้วก็ตัวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการปล่อยสินเชื่อถ้าใครดูโครงสร้างของ Tesla เนี่ยเขามีใช่ไหมเขามีธุรกิจ leasing อยู่ในนั้นนะแพนรู้ป่ะ แล้วรายได้เปอร์เซ็นต์รายได้ของเขาเนี่ย
อืมเหรอ
5% เลยของรายได้รวมนะ Tesla ใน leasing นะ
คือเขาปล่อย
คุณคิดว่า Tesla
รถเขาเอง
ใช่ เขามีธุรกิจ
อา
leasing hire purchase ด้วย 5% เลยนะของรายได้มาจากธุรกิจนี้ ไม่น่าเชื่อเนาะ เดี๋ยวนี้ 5% 5%
ค่ะ
ปรากฏว่า พี่ก็เชื่อว่าตัวทิสโก้เองก็ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะมีผลกระทบจากเรื่องของรถมือสองแต่ทิสโก้ส่วนใหญ่ปล่อยรถมือหนึ่งนะครับแล้วรถไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยว BYD Atto นี่ 5,000 คันภายในปีนี้นะเดี๋ยวเขาสต็อกไปละ Neta V นี่ก็ส่งมอบกันไม่ทัน ORA Good Cat นี่คือหยุดสั่งแล้ว นะครับบอกว่าพอแล้วพอแล้วพอแล้วสาวๆซื้อเยอะมาก ORA Good Cat มันน่ารักอ่ะ
มันน่ารักมากใช่ค่ะ
มันน่ารักแต่ว่า ORA Good Cat แอบใหญ่นะเดี๋ยวจะมีรุ่นใหม่เข้ามาเป็นตัวแมวตัวเล็ก
อืม
น่าจะชอบมากกว่า Good Cat มันรู้สึกเอาละไอ้
ค่ะ
Black Cat หรือยังไงเนี่ยมันจะเป็นตัวเล็กๆลงมาหน่อยหนึ่งน่ารักนะฮะ
ค่ะ
แบตเตอรี่ GPSC นะครับแล้วก็ โลจิสติกของเราที่จะได้จากเรื่องนี้ก็คือ WHA นะฮะ แล้วคราวนี้อันนี้คือ hub ที่2 hub ที่3คือ renewable ยังไงก็ต้องมาแน่นอนนะครับยิ่งตอนนี้ราคาน้ำมันเป็นแบบนี้ สู้รบกันขนาดนี้ renewable ต้องมาแน่ Solar Roof มาแน่นะครับซึ่ง Solar Roof เนี่ยทำหลายบริษัทมากที่เราพูดไป WHA ก็ทำนะครับ GPSC ก็ทำนะครับ อีกบริษัทหนึ่งที่จะทำ renewable ก็คือตัว B.Grimm นะฮะกราฟเนี่ยมันรู้สึกจะหลุดจาก renewable ไปแหละเดี๋ยวเราไปคุยเรื่อง infrastructure อีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น renewable เนี่ยยังไงก็ต้องมา ตัว Food Hub นะครับ Food Hub เนี่ยประเทศไทยมีแน่นะครับ ซึ่งตอนนี้มีอยู่2บริษัทที่ชัดเจนก็คือ CPF กับ TU นะฮะ แล้วก็ ตัวส่งออกอื่นๆมันค่อนข้างเหวี่ยงนะครับอย่างพวกเอเชียนอย่างพวกอะไรพวกนี้เป็นการส่งออกอาหารที่ค่อนข้างเหวี่ยงแต่ถ้าแบบมีวัตถุดิบเป็นของตัวเองเลยแล้วก็ส่งออกทั่วโลกเนี่ยก็จะมี CPF กับ TU น่าคือจริงๆมีอีกตัวนึงที่กำลังจะเข้ามาคือ Betagro แต่ผมยังไม่เห็นว่าราคาเปิดมันเป็นเท่าไหร่นะครับยังไม่กล้าแนะนำนะครับ ก็ส่วนนี้ก็จะเป็นฟู้ดไม่ได้เป็นครัวโลกนะครับเป็นครัวโลกซึ่งประเทศไทยน่าจะทำได้แล้วก็บริษัทที่เราพูดนี่ก็เป็นบริษัทที่ยักษ์ใหญ่ในโลกเลยนะเกี่ยวกับทางด้านอาหาร
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะติดตามข่าวที่เกิดขึ้นในแวดวงการเงินธนาคารกันต่อค่ะแต่ว่าตอนนี้หลากหลายธนาคารนะคะเร่งมีการช่วยเหลือลูกค้าแล้วก็อาจจะแตกย่อยลูกค้ากันไปด้วยนะคะอย่างล่าสุดเองทางด้านของธนาคารออมสินก็บอกว่าก่อนหน้านี้มีการจัดตั้งบริษัทมีที่มีเงินตอนนี้เตรียมพร้อมแล้วนะคะที่จะให้ดำเนินการในช่วงเดือนธันวาคมค่ะมีการเปิดเผยกันนะคะถึงความคืบหน้าจากทางด้านของธนาคารออมสินเกี่ยวกับบริษัทมีที่มีเงินค่ะโดยทางด้านของคุณวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยนะคะว่าบริษัทมีที่มีเงินซึ่งเกิดจากการร่วมทุนจัดตั้งระหว่างธนาคารออมสิน
ค่ะ ค่ะ
19% ทิพยกรุ๊ปโฮลดิ้ง 31% และบางจากคอร์ปอเรชั่น 20% มีทุนจดทะเบียน 1,000 ล้านบาทนะคะ จะเริ่มทดลองเปิดให้บริการในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ใน 5 จังหวัดกรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ และสมุทรสาคร และจะเปิดอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ ในวันที่ 1 ธันวาคมนี้ โดยจะขยายบริการไปทั่วประเทศค่ะ เพื่อช่วยธุรกิจ SME ให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนที่มีดอกเบี้ยที่เป็นธรรม โดยตั้งเป้าปล่อยสินเชื่อปีละไม่ต่ำกว่า 10,000 ล้านบาท โดยรายละเอียดสำหรับสินเชื่อที่ดินของบริษัทมีที่มีเงินนะคะ จะให้วงเงินกู้แก่ธุรกิจ SME ที่มีที่ดิน บุคคลธรรมดา 300,000 บาทถึง 10 ล้านบาท นิติบุคคล 300,000 บาทถึง 50 ล้านบาท ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 6.99 ถึง 8.99% ต่อปี ต่ำกว่าตลาดนะคะที่อยู่ที่ 12-13% ค่ะ หากกรณีฝากขายดอกเบี้ยจะสูงถึง 15-30% ให้วงเงินกู้สูงสุด 70% ของราคาประเมินราชการ มีระยะเวลาผ่อนชำระสูงสุดไม่เกิน 5 ปีค่ะ ปลอดชำระเงินต้น 1 ปี ที่สำคัญไม่ตรวจเครดิตบูโร ไม่ตรวจสอบรายได้ และไม่ต้องมีคนค้ำประกัน จะดูแค่ที่ดินที่เป็นหลักประกันเท่านั้นค่ะ อนุมัติสินเชื่อนะคะ แล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีลูกค้าให้ได้ภายใน 3-5 วัน หากรวมทั้งนอกจากนี้นะคะสำหรับบริษัทมีที่มีเงินยังรวมถึงในเรื่องของการรับขายฝากแล้วก็รีไฟแนนซ์ที่ดินได้ด้วย เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหา SME ในเรื่องของสภาพคล่อง และยังไม่ได้รับที่ดินจากผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ค่ะ
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกการลงทุนนะคะที่คุณผู้ชมเองสามารถที่จะจัดการนะคะกับสินเชื่อสภาพคล่องถ้าหากว่าใครมีที่ดินเป็นของตัวเองนะคะไปติดต่อกันได้ที่ธนาคารออมสินแล้วค่ะไปดูกันบ้างนะคะเรื่องราวของการลงทุนในรูปแบบของกองทุนรวมกันบ้างดีกว่านะคะณปัจจุบันนี้นะคะหลายๆคนก็มองหาธีมทางเลือกการลงทุนหนึ่งในนั้นค่ะก็คือเรื่องของพลังงานสะอาดนะคะที่สามารถสร้างผลตอบแทนได้อย่างน่าสนใจและราคาของกองทุนนั้นก็เริ่มมีการ
ค่ะ
rebound กลับมาแล้วนะคะโดยทางด้านของคุณชยานีจึงมานนท์นักวิเคราะห์อาวุโสจาก Morningstar Research ประเทศไทยระบุว่าจากผลของกฎหมาย Inflation Reduction Act ของสหรัฐนะคะทำให้กองทุน ETF ที่เกี่ยวข้องกับ Renewable Energy ขนาดใหญ่และกองทุนรถยนต์ไฟฟ้าขนาดใหญ่กลับมามีเงินทุนไหลเข้า 189.7 ล้านดอลลาร์ค่ะหลังจากที่มีการผ่านกฎหมายดังกล่าวในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาถือเป็นการปฏิวัติการใช้พลังงานครั้งใหญ่ของโลกนะคะและปลุกกระแสความสนใจในด้านพลังงานสะอาดและรถยนต์ไฟฟ้าให้คึกคักกลับมาอีกครั้งหลังจากก่อนหน้านี้มีเงินไหลออกประมาณ 194 ล้านดอลลาร์ปัจจุบันกองทุนธีมพลังงานสะอาดรวมไปถึงรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยมีมูลค่าทรัพย์สินสุทธิรวมหรือว่า NAV นะคะ 1.6 หมื่นล้านบาทมีเงินไหลออกสุทธิสะสม 200 ล้านบาทผลตอบแทนเฉลี่ยสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงณปัจจุบันค่ะข้อมูลก็คือณวันที่ 31 สิงหาคมติดลบ 17% นะคะกองทุนที่มีผลตอบแทนสูงสุดสะสมตั้งแต่ต้นปี 2565 ถึง 6 ตุลาคม Year to date ค่ะนำโดยกองทุน Principal G Clean A บลจ. Principal นะคะผลตอบแทนสะสมสูงสุด 6.41% เป็นการลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับแผงโซลาร์เซลล์และ Renewable Energy ประมาณ 53% อันดับที่ 2 เป็นกองทุน T Global Energy ของบลจ. Eastspring ประเทศไทยค่ะ Year to date อัตราผลตอบแทนนั้นอยู่ที่ 5.81% อันดับที่ 3 กองทุน T ESG Green จากบลจ. Eastspring ประเทศไทยเหมือนกันนะคะ Year to date ค่ะอยู่ที่ 22.63% ค่ะ
ต้องบอกว่ากำลังได้รับความนิยมเลยนะคะกระแสในเรื่องของรักษาสิ่งแวดล้อมหรือว่าแม้แต่พลังงานสะอาดค่ะดังนั้นเองทางด้านของธนาคารกสิกรไทยก่อนหน้านี้มีการปล่อยสินเชื่อให้กับคนที่อยากจะสร้างบ้านในธุรกิจของโกกรีนกันด้วยนะคะตอนนี้ก็ขยายระยะเวลากันแล้วด้วยค่ะจากความต้องการที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้ทางด้านของธนาคารกสิกรไทยตอนนี้มีการขยายระยะเวลาดอกเบี้ยพิเศษนะคะสำหรับบ้าน
ค่ะ
Green Zero ด้วยค่ะโดยทางด้านของธนาคารกสิกรไทยเดินหน้าโครงการ Go Green Together อย่างต่อเนื่อง โดยที่ผ่านมานะคะแคมเปญ Green Zero ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ เนื่องจากเทรนด์การใช้พลังงานสะอาดเพื่อลดมลภาวะได้รับความนิยมมากขึ้นนะคะ จึงได้ขยายระยะเวลาแคมเปญสินเชื่อบ้าน Green Zero อัตราดอกเบี้ยพิเศษ 0% นาน 3 เดือน ผ่อนชำระนานสูงสุด 30 ปี แก่ลูกค้าที่ต้องการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์สำหรับสินเชื่อบ้านที่ร่วมแคมเปญนะคะ ก็มีทั้งสินเชื่อบ้านช่วยได้ สินเชื่อบ้านกู้เพิ่มได้ และสินเชื่อบ้านรีไฟแนนซ์เพื่อสนับสนุนให้คนไทย มีส่วนร่วมในการดูแลโลกได้ง่ายขึ้นค่ะ สามารถสมัครขอสินเชื่อได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 ธันวาคมนี้ และจดจำนองหลักประกันภายใน 31 มกราคม 2566 ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาค่ะ
ก็เอามาฝากกันนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะปรับเปลี่ยนการใช้พลังงานภายในบ้านนะคะณปัจจุบันนี้ก็มีสินเชื่อที่จะเข้ามาช่วยดูแลในเรื่องนี้นะคะแล้วก็ต้นทุนต่ำด้วยนะคะฝากกันละค่ะทิ้งท้ายเบรกนี้นะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วล่ะค่ะพรุ่งนี้
ค่ะ
4 ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ